อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเลยกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมกดนะ แล้วก็ตั้งค่าให้เป็นทั้งหมดด้วย เวลาที่พี่ลงคลิปเนี่ย ทุกคนจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena FreeFire นะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวกิจกรรมใหม่แล้วก็อัปเดตต่างๆของเกม Garena FreeFire กันนะครับทุกคนก่อนอื่นเลยนะรีวิวกิจกรรมแล้วก็อัปเดตต่างๆกันก่อนนะครับผมนะหลังจากที่เมื่อวานนะครับผมนะทุกคนก็ได้มีการอัปเดตข่าวสารต่างๆของ FreeFire ใช่ไหมล่ะแล้วก็เอ่อพูดภาษาอีสานไป <laughs> คืองงอ่ะงงกันทั้งหมดเลยใช่ปะล่ะเออบางคนก็บอกภาษาลาวบ้างภาษาอีสานมันมันอีสานตรงไหนพี่เอาสู่สู่ว่าเข้าใจดีว่าเป็นภาษาอีสานแหมอีสานไทยลาวอีสานลาวอ่ะเออเข้าใจบ่เออนะครับก็ช่างมันแล้วกันนะคลิปนี้ก็จะพูดไทยปนอีสานหรือปนลาวก็รอรับชมรับฟังกันแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่าว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรนะครับกิจกรรมตัวแรกนะครับผมจะเป็นกิจกรรมศาลเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับกิจกรรมใหม่ล่าสุดของ FreeFire เลยนะครับผมนะศาลเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์พิชิตไอเทมมาแล้วกำหนดดวงชะตาก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้าว อ้าวเออเออเออยืนยันอ่าอ่าอ่าอ้าวกิจกรรมเหมือนเว็บจะพังอ้อ my god <laughs> ก็นั่นแหละนะครับผมทุกคนเป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดของ FreeFire นะกิจกรรมศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์พิชิตไอเทมฉลองสามปีนะครับก็เปิดขายแฟชั่นและก็ของต่างๆของเกม FreeFire นะครับทุกคนก็สำหรับใครที่งงนะครับผมนะพี่ก็งงเหมือนกันว่าอีเวนต์มันเป็นอะไร <laughs> ก็หวังว่าให้มันเข้าได้แล้วกันเร็วๆนี้นะครับผมนะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นเป็นภาพ แบนเนอร์ให้แล้วกันนะครับทุกคนนะเป็นภาพแบนเนอร์นะครับชื่อกิจกรรมว่ากิจกรรมฉลองครบรอบสามปี FreeFire นะครับผมนะกิจกรรมฉลองครบรอบเป็น Happy FreeFire กับสองสาวสุด cute ในกิจกรรมศาลเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับผมนะนี่เนาะก็เป็นครบรอบสามปีแจกโชคดีนะครับรางวัลเด็ดเจ็ดชิ้นเจ็ดวันเลยนะครับนี่เนาะก็เป็นกิจกรรมสายเติมนะครับทุกคนเออเป็นกิจกรรมสายเติมนะครับแต่ว่ารู้สึกเหมือนหน้าอีเวนต์มันกำลังจะมีปัญหานะครับมันเข้าไม่ได้เนาะมันน่าจะล่มอยู่นะทุกคนเออก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะเราก็เปิดรูปภาพแล้วก็เปิดแบนเนอร์ให้ดูแล้วกันนะครับก็เอาเป็นว่าใครอยากเล่นอีเวนต์นี้นะครับก็ลองกดเข้าเกม FreeFire มาแล้วก็ลองมาเล่นดูได้นะส่วนมันจะเข้าให้เล่นมันจะเข้าเล่นได้ตอนไหนเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้คือคือคือมันยังเข้าไม่ได้ไงดูดิเออมันเหมือนแบบเว็บมันน่าจะล่มอยู่นะทุกคน ดูดิเห็นไหมมันกดไม่ได้กดอะไรไม่ได้เลยนะครับกิจกรรมต่อมาก็เป็นนี้นะครับกิจกรรมห้าวันวิ่งล่าท้าฝันนะครับผมนะก็เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับลงเล่นสามเกมก็รับฟรีไปเลยนะครับบัตรสุ่มโกรอยัลนะครับผมนะใบหนึ่งนะก็ลงไปเล่นให้จบสามเกมก็รับไปเลยนะครับสำหรับเอ่อห้าวันวิ่งล่าท้าฝันนะครับนี่เนาะนี่คูปองโกรอยัลนะครับแล้วก็จะมีเป็นกิจกรรมอะไรอีกวะอืมน่าจะหมดแล้วมั้งเดี๋ยวขอดูแป๊บ เอ่ออ่าใช่ใช่ใช่หมดละหมดละมีกิจกรรมนี้กิจกรรมเดียวสายฟรีนะ เอออันนี้เป็นสายเติมอันนี้ก็สายฟรีนะสายฟรีก็ประมาณนี้นะครับลงเล่นสามเกมนะก็รับไปเลยนะครับบัตรคูปองโกรอยัลนะครับ ก็กิจกรรมวงล้อใหม่ FreeFire นะครับเป็นกิจกรรมวงล้อขายสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมนะวงล้อใหม่ล่าสุดของ FreeFire นะเป็นกิจกรรมที่เซิร์ฟเวอร์นอกนะครับทุกคนเป็นวงล้อมหาสนุกวงล้อสุดสนุกเสียเงินอีกแล้วนะครับผมนะก็เป็นวงล้อลดราคานั่นเองนะครับสูงสุด กี่เปอร์เซ็นต์วะอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทุกคนก็เป็นเออวงล้อลดราคาสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนแล้วก็มีพิเศษกว่านั้นคือวงล้อเก้าเพชรครับคือถ้าดวงดีอ่ะทุกคนสามารถซื้อของในหน้านี้ได้แค่ราคาเก้าเพชรครับคือแบบมันเป็นอะไรที่ดีมากอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราลองหมุนดูนะฝั่งซ้ายมือนะครับผมนะนี่นะเราก็คือการสุ่มวงล้อนะครับ ขอเก้าเพชรได้ปะขอเก้าเพชรได้ปะเฮ้ยเฮ้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคน เฮ้ยลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหดูดิสิทธิ์ขั้นสูงครับผมราคาแค่ไม่ถึงสามสิบบาทครับคุณดูราคาแค่ยี่สิบบาทเองครับผมสิทธิ์ขั้นสูงครับลดไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากหกร้อยเพชรนะครับดูสิ เฮ้ยเป็นไปได้เหรอเนี่ยทุกคนเออของจริงนะเนี่ยไม่ได้ตัดต่อทุกคนดูดิเออเป็นไงอันนี้เป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมนะ plus elite a girl นะครับผมนะทุกคนนะเป็น elite pass นะครับผมนะสิทธิ์ขั้นสูงนั่นเองนะโอ้โห ราคาแค่หกสิบเพชรครับทุกคนแล้วดูดิเซตพระราชาครับเซตพระราชามันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเพชรเองทุกคนโอ้โหแล้วตัวละครใหม่ลูกเวต้าทุกคนดูดิราคาสี่สิบเก้าเพชรเนาะปื๊ดถูกแถวว่าทุกคนแล้วก็ท่าทางตัวนี้นะท่าทางแบบเต้นเต้นเต้นแบบย่อหน้าย่อหลังอะทุกคนแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ครับผมนะไฮดราฟราเมเตดนะครับแล้วก็มีคู่หูนาคน้อยครับผมเป็น skin นะโอ้โหลดราคา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้องๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าถ้าเราไม่พอใจในหน้านี้เราก็กดเปลี่ยนหน้าได้นะครับโดยการกดด้านล่างตรงนี้เห็นไหม กดด้านล่างตรงนี้นะครับผมนะมันก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับอ้าวแล้วสิทธิ์ขั้นสูงหายไปไหนเนี่ยอ๋อจบละมีกล่องสุ่มเสื้อเจ๊ปูลูกบวชนะครับราคาสามสิบเพชรนะโอ้โหได้สิบกล่องแล้วเนี่ยกระเป๋าครับกระเป๋าสี่สิบเก้าเพชรนะกีตาร์นะครับผมโอ้แล้วก็เสื้อขนเป็ดนะครับโคตรถูกอ่ะสามสิบเก้าบาทอะครับคนดูไปไม่มีอะไรถูกกว่านี้แล้วแล้วก็เหมือนจะมีเป็นอีเวนต์ตัวหนึ่งนะทุกคนนะเป็นอีเวนต์ในส่วนของแฟชั่นดีนะครับเดี๋ยวขอรับอันนี้ไปก่อนนะครับมันจะเป็นอ่าแฟชั่นแฟชั่นดีนะครับเคยรีวิวไปนานแล้วแหละนะครับแฟชั่นดีนะที่มันแลกตัวละครถาวรใช่ไหมเนี่ย อันนี้เป็นสั้นขั้นซูซีไม่เกี่ยวกันนะครับอันนี้เห็นไหมเนี่ยแฟชั่นดีนะครับอ่ากดแลกไปนะครับนี่ได้มาแล้วแฟชั่นดีตัวนี้นะทุกคนมันสามารถอันเอามาแลกตัวละครได้ถาวรฟรีๆตัวหนึ่งนะทุกคนดูดิคือแบบปังเงดโคตรดีอะครับดูดิมีทุกตัวมีทุกแฟชั่นครับทุกคนดูดิมีคาเพล่านะครับวัฟลูวูฟล่านะครับเอ่อสเตฟี่นะครับผมนะเอ่อโจต้านะครับผมนะเอ่อโนโทล่าอันวาโลโจเซฟราฟาเอลอาฮายาโตลิงอันโตนิโอ ซอซ่าเออเอหนึ่งสองสี่ลอล่าแล้วก็ซานินะครับแคโรลินอ่าอันนี้คืออะไรวะมิเกลกล้าแม็กซิมฟอร์ดอันยังว่าแอนดูลอล่ามิซ่าแล้วก็ตัวหมอแล้วก็ตัวนักวิ่งแล้วก็ตัวไอ้นี่คุณคู่นะครับนักบิดนิกิตาเนาะเอ้ยกันแรกได้ถาวรเลยอ่ะที่ได้ตัวได้เก่าอ่ะคือแบบได้ได้ฟรีอ่ะตัวเนี้ยได้ตัวนึงได้ฟรีพร้อมนะยกเว้นตัวลูกกูเอตาเด้อลูกกูเอตานี่สิมาใหม่นะมันแลกบ่ทันใดเพราะฉะนั้นก็แลกได้ตัวละครนะปัจจุบันยกเว้นลูกกูเอตาเด้ออ่ะเฮาเคยสิแลกวูฟาร่าแล้วกันเนาะแลกวูฟล่ามาเลยเห็นปะฟึบนี่ได้ฟรีเลยเห็นบ่ได้ฟรีครับวูฟล่าได้ฟรีครับผมเซตพิเศษของฟารูฟูฟูฟล่านะครับกดตกลงไปโอ้โห โคตรดีครับน้อนๆอ่ากดเปิดไปครับน่าได้มาทั้งตัวละครนะครับผมนะเสื้อผ้าหน้าผมนะครับกดไซส์ทันทีไปนะครับนี่เป็นไงปาทิโทกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วพี่น้อง emote gratis รับฟรีไปเลยท่าทางถาวรยกเซิร์ฟเพียงแค่ login ครบเจ็ดวันรับของถาวรฟรียกเซิร์ฟแล้วก็แฟชั่นสุดแลถาวรเลยนะหรือว่าสุด Elite Enforce นั่นแหละรับถาวรฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะนี่ดูเห็นไหม emote gratis นะนี่เห็นไหมอ่านดู dashboard กิจกรรมก่อน dashboard มันก็บอกว่า Initiation Day เจ็ดหรือว่า เจ็ด ดี นะ เดลอีปุ๊บถึงตึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บที่จ้าได้เซล GAMER ก็จะบอกว่าได้ one two ดับ golden แล้วก็อ่า login วันที่สองเออเอาง่ายๆภาษาไทยแล้วกันเนาะ login วันแรกได้เป็นตั๋ว Gold Royale login วันที่สองก็ได้เป็นอ่าแฟชั่นนะเป็นโทเค็นแฟชั่นแล้วก็ login วันที่สามก็ได้เป็นบัตรสุ่ม Weapon Royale login วันที่สี่ก็เป็น Evo Royale นะแล้วก็อันที่ห้าวันที่ห้าเนี่ย login ครบห้าวันก็จะได้เป็นแฟชั่นมาสิบอันแล้วก็ login ครบหกวันเนี่ยนะครับก็จะได้เป็นบัตรสุ่มเว Diamond Royale ไม่ใช่ Weapon Royale sorry นะ Diamond Royale แล้วก็ login เจ็ดวันเอาโทเค็นมาแลกท่าทางถาวรฟรียกเซิร์ฟอ่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันทีละกิจกรรมนะครับผมนะเริ่มกิจกรรมตัวแรกนะครับผมนะก็จะเป็นกิจกรรมเก็บสะสมโทเค็นแลกชุด Elite Enforce นะครับผมนะใช่ Elite Enforce ปะไม่รู้เหมือนกันเป็นชุดหน่วยรบนะครับผมนะหน่วยรบทหารกองพันอสูรนะครับผมนะรับฟรียกเซิร์ฟไปเลยนะสำหรับชุดนี้นะก็คือทำภารกิจเพื่อเก็บโทเค็นหรือว่า login เพื่อรับโทเค็นก็สามารถเอามาแลกชุดทั้งสองชุดนี้ถาวรฟรีๆไปเลยเดี๋ยวไปเบิ่งกันนี่เห็นบ่ login นี่ครบเจ็ดมือเห็นบ่ที่เฮารีวิวไปกิจกรรมตอนเมื่อกี้อะ วางหันเฮากับรีวิวเนาะแม่นบ่ login ครบเจ็ดมือก็สิได้ตามที่เฮาบอกเลยเมื่อกี้เห็นบ่มีบัตร Gold Royale นะโทเค็นแฟชั่น E นะเห็นบ่บัตรซุ่มแลกปืนนะซุ่ม skin ปืนบัตร EVO โทเค็นแฟชั่นแล้วก็บัตร diamond ในเห็นบ่นี่โทเค็นอันนี้โทเค็น gaming แลกฟรีไปเลยสุดถาวรเอ้ยบ่แม่นแลกท่าทางสะดอกโทเค็นแฟชั่นเนี่ยไว้แลกท่าทางเด้อสูแล้วก็อันนี้โทเค็น gaming ตัวนี้นี่ก็สิเอาไว้แลกอ่าท่าทางถาวรส่วนอันนี้ก็เอาไว้แลกแฟชั่นนะเข้าใจบ่โทเค็นแฟชั่น E กับโทเค็น gaming เบิ่งให้ดีๆเด้อโทเค็น gaming เนี่ยนะครับก็สิเอาไว้แลกท่าทางเนี่ยเนี่ยแลกท่าทางส่วนอันนี้เอาไว้แลกแฟชั่นเฮ้ยอันตอนแรกเขาบอกอีหยังเกาะจักจำบ่ได้คือกัน โอเคนะครับผมนะนี่เนาะก็จะเป็นกิจกรรมแบบนี้นะครับเอาไว้แลกแฟชั่นนะสุด Elite Enforce นั่นเห็นบอบอกแล้วเขาเว้าถือสุด Elite Enforce ซ้ายกับ Elite Enforce ยิ่งเห็นบ่นี่สุดผู้ชายกับสุดผู้หญิงเนี่ยแลกได้ฟรีถาวรเลยส่วนกิจกรรมเซิร์ฟไทยกับมีคือกันเดตะเกียไม่เป็นกิจกรรมเก็บเค้กเป็นบ่ล่ะเอาเก็บเค้กไปเล่นกิจกรรมบิงกงบิงโกอีหยังของเราบุเฮาก็บ่ฮู้คือกันตะกี้เฮาก็จำบ่ได้แล้วผู้ใดอยากฮู้ก็บ่ต้องไปหัวซ่ามันกิจกรรมเก่าๆอย่าไปสนใจสนใจที่กิจกรรมใหม่ๆของเกม FreeFire ดีกว่าคันผู้ใดบ่อยากพลาดกิจกรรมใหม่ๆหรืออัปเดตต่างๆของ FreeFire เนี่ยนะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเด้อ โอเคต่อไปก็สิเป็นในส่วนของภารกิจที่เราทำแต่ละมือแต่ละมือแต่ละเว้นนะแต่ละมือแต่เราเฮ็ดเนี่ยนะคือก็คือสังหารนะเห็นบ่เนี่ยลงไปสังหารผู้เล่นในครบเก้าคนก็สิได้รับโทเค็นแฟชั่นอีมาแล้วโดยที่โทเค็นแฟชั่นอีก็ตามที่เฮาเว้าไปเมื่อกี้เอามาแลกพวกชุด Elite Enforce ได้ถาวรฟรีๆเลยแล้วก็เป็นก็นี่เนาะชิ้นส่วนความทรงจำเนี่ยมันก็สิซุ่มให้เด้อแล้วก็อันนี้โทเค็น gaming นะที่เฮาเว้าถึงเมื่อกี้เอามาแลกท่าทางในถาวรเลยนะครับอาจจะเป็นท่าทางตัวนี้เต้นจนยศสุดท้ายเนาะแล้วก็ท่าปรบมือท่ากากนะท่าแดบท่าอันง่ายพวกสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุภูทุกคนนะเห็นบ่เนี่ยเป็นท่าทางประมาณนี้เนาะใครอยากจะได้ก็มาลองเล่นเบิงเซิร์ฟนอกเนาะอันนี้คือกันภารกิจให้เฮาเฮ็ดอันนี้ลงไปเรียนให้ครบสิบเกมสิบห้าเกมแล้วก็ยี่สิบเกมเนาะอันนี้ก็ยากในจักหน่อยอ่ะลงไปเรียนยี่สิบเกมสิบห้าเกมสิบเกมนะบ่คืออันนี้เด้อันนี้ก็คือเฮ็ดภารกิจสังหารศัตรูซื้อสังหารสามคนสังหารหกคนสังหารเก้าคนแล้วก็อันนี้ก็แค่ลงไปเรียนให้ครบยี่สิบเกมประมาณนั่นแหละพี่น้องก็ลองมาเล่นเบิ่งเด้ออยู่เซิร์ฟนอกนะผู้ใดอยากเล่นเซิร์ฟนอกก็ลองมาเล่นเบิ่งส่วนผู้ใดอยู่เซิร์ฟไทยก็อยู่เซิร์ฟไทยต่อไปอยู่เซิร์ฟไทยล่ะเซิร์ฟไทยมันดีอยู่แล้วไม่ต้องไปเล่นนอกเซิร์ฟนอกอ่ะอันนี้แค่มารีวิวกิจกรรมมาซื้อกิจกรรมเปิดขายท่าทางใหม่นะครับทุกคนเป็นท่าทาง Power of Money นะครับหรือว่าพลังแห่งเงินนะครับเป็นท่าทาง Limited Edition ที่เปิดขายนะครับผมนะสองวันเท่านั้นนะครับก็คือวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมแล้วก็ยี่สิบห้าสิงหาคมนะครับเปิดขายสองวันเท่านั้นนะครับผมนะพลังแห่งเงินนะเงินคืออำนาจมันเป็นท่าทางพลังแห่งเงินเฉยๆนะมันไม่ใช่อันนั้นนะทุกคนมันไม่ใช่อะไรวะมันไม่ใช่อันนั้นอะมันไม่ใช่ท่าทางหรือว่ามันไม่ใช่ skin ปืนนะมันเป็นแค่ท่าทางพลังแห่งเงินเฉยๆนะแล้วก็กิจกรรมตัวหนึ่งนะครับคนดูทุกคนครับเป็นในส่วนของกิจกรรมใหม่ล่าสุดของ FreeFire เลยนะก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมของฟรีรับยกเซิร์ฟนะครับจะเป็นตัวนี้นะครับของรางวัลภารกิจตอบคำถามล่าท้าฝันนะครับอันนี้เนี่ยสามารถรับได้ยกเซิร์ฟเลยนะทุกคนก็คือใครที่ทำภารกิจตามพี่เนี่ยนะครับก็จะสามารถได้รับฟรียกเซิร์ฟเลยนะเป็นในส่วนของทางด้านแฟชั่นชุดอาทิวรานะครับหรือว่าชุดแฟชั่นของพี่ตูนนั่นแหละนะครับก็สามารถรับได้ฟรียกเซิร์ฟไปนะนี่เห็นไหมเป็นเสื้อนะครับอาทิวรานะครับรับฟรียกเซิร์ฟไปนะสำหรับใครที่ทำตามที่พี่สอนไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมนะก็จะสามารถรับชุดนี้ได้ฟรีๆเห็นไหมเนี่ยเขาบอกว่า ของรางวัลภารกิจตอบคำถามล่าท้าฝันนะครับรับรางวัลในการตอบถามถูกต้องครบทุกข้อเสื้อ Horizon Crasher สำหรับกิจกรรมห้าวันวิ่งล่าท้าฝัน Horizon Crasher นะครับหรือว่าเสื้อพี่ตูนนั่นเองนะครับอาทิวรานี่นะครับก็รับฟรีไปเลยยกเซิร์ฟนะครับนะสำหรับคนที่ตอบคำถามถูกนั่นเองเห็นไหมครับรับฟรีจริงๆนะครับโอเคกดรับเลยนะครับ นี่เป็นไง บอกแล้วครับว่าได้จริงนะครับ เห็นไหมเสื้ออาทิวลานะครับไล่ฟรียกเซิร์ฟเลยนะ ใครได้รับแล้วคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะใต้คลิปนี้เด้อ
ใครที่ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็กดคำว่าทั้งหมดให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อรับข่าวสารการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ จะได้ไม่พลาดกันนะเนาะ
ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนใครชอบไม่ชอบกิจกรรมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับทุกคน see you again next time goodbye.